สวัสดีครับ นี่ จะมารีวิวนะครับบ่วงแขวนแบบหมุนได้นะครับ บ่วงแขวนแบบหมุนได้ร้านบังดุลนะครับ ของเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆนะครับ ของเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆนะครับ เป็นบ่วงแขวนใช้สำหรับต่อนกกวักนะครับ ใช้สำหรับดักนกกวักนะครับ ตัวนี้นะครับ40 บ่วงนะครับ ชุดนี้ บ่วงแขวนดักนกกวัก 40 บ่วงแบบหมุนได้นะครับ จะมีหลอดนะครับ แล้วก็ร้อยเชือกเข้าไปนะครับ ต่อด้วยสาย PE สีเขียวๆเนี่ยครับ เป็นสาย PE ตกปลานะครับ 4 ปอนด์นะครับ 4 แล้วก็ปั่น 2 เส้นนะครับ เป็น 8 นะครับ ห่วงทองเหลือง สนิมไม่ขึ้นนะครับ N เบอร์ 120 นะครับ ตัวนี้ N เบอร์ 120 นะครับ 40 บ่วง ของเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆนะครับ ใครสนใจจะโอนเงินมาก่อนก็ได้นะครับ จะเก็บเงินหน้าบ้านก็ได้นะครับ ส่งของไปก่อนค่อยจ่ายตังค์นะครับ ชุดนี้ชุดละ 500 นะครับ จะเก็บปลายทางก็เพิ่มค่าส่งมา 50 บาทนะครับ สนใจโทร 093 นะครับ 7730398 นะครับ หรือว่า ติดต่อทางไลน์นะครับ เบอร์โทรผมเลยนะครับ ไลน์ใส่เบอร์ช่อง ID มาเลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ ร้านบังดุลตอนนี้สมาชิก ผู้ติดตามก็ 50,000 กว่าแล้วนะครับ สนใจก็สอบถามมาได้นะครับ ไม่ซื้อไม่ว่ากันครับผม สวัสดีครับ